มาพบกับสินค้าเข้าใหม่ของทางร้านนะคะ ตัวเลื่อยไฟฟ้านะคะ ยี่ห้อ GOBOSS นะคะ มาพร้อมกับ สองพันแปดร้อย วัตต์นะคะ ตัวนี้นะคะจะพร้อมใช้เลยนะคะ มีโซ่กับบาร์นะคะ สิบเอ็ดจุดห้า นิ้วนะคะ ตัวนี้ใช้งานนะคะ ดีมากๆนะคะ ข้อดีของมันนะคะก็คือตัวนี้นะคะสามารถที่จะเสียบปลั๊กนะคะ ก็พร้อมใช้งานได้เลยนะคะ ไม่ยุ่งยากเหมือนเลื่อยยนต์นะคะ ที่สตาร์ทติดยากนะคะ หรือก็เสียงดังรบกวนชาวบ้านนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูตัวสินค้าตัวนี้กันนะคะ ตัวเลื่อยไฟฟ้า GOBOSS นะคะ ประกอบเสร็จนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ประกอบเสร็จแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะ ด้ามจับนะคะ จะกระชับมือนะคะ มีตัวกำบังให้นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะมีเป็นระบบโช้คน้ำมันนะคะ เนี่ยกดโช้คน้ำมันนะคะ เติมน้ำมันหล่อเลี้ยงโซ่เพื่อเลี้ยงโซ่ให้โซ่ไม่พังง่ายนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะเป็นระบบ safety lock นะคะ ก็คือต้องกดพร้อมกันนะคะ ถึงจะใช้งานได้นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ขนาดวัตต์ของมันนะคะ อยู่ สองพันแปดร้อย วัตต์นะคะ Made in Japan นะคะ อยู่ สี่ร้อยแปดสิบ รอบต่อนาทีนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาชมรีวิวสาธิตกันเลยนะคะ ต่อจากนี้นะคะ ทางร้านนะคะ จะมารีวิวตัดนะคะ ตัวเลื่อยไฟฟ้า GOBOSS นะคะ โอเค พี่ช่างเริ่มเลย